อัปเดตการตั้งครรภ์ท้องครั้งที่หกค่ะ ฟังไม่ผิด เนี่ยคือการท้องครั้งที่หกของฝ้าย ครั้งที่ตั้งท้องนะคะ ก็จะเป็นท้องธรรมชาติทั้งหมดค่ะ ซึ่งตอนท้องแรกเนี่ย ฝ้ายท้องตอนอายุ สามสิบเจ็ด นะคะ ก็ลูกคนแรกก็การท้องผ่านไปด้วยดีนะ แล้วก็ตอนนี้คืออายุ สี่สิบ ในระหว่างหนึ่งปีครึ่งก่อนที่จะมาถึงตอนนี้นะคะ ตั้งแต่ลูกคนแรกคลอดเนี่ย ฝ้ายแท้งไปสี่ครั้งค่ะ แต่เวลาเราตรวจเจอสองขีดอะ เราก็จะดีใจจากที่มันเคยตื่นเต้นในครั้งสองครั้งแรก มันก็กลายเป็นกังวลค่ะ เพราะว่าการที่เราแท้งสี่ครั้งติดอะ ครั้งหลังๆมันคือแบบ ทุกอย่างมันจะผ่านไปไหม ทุกอย่างมันจะโอเคไหม แล้วการที่ต้องทำการผ่าตัดเพื่อเอาน้องออกมา แล้วก็ส่งตรวจก็คือดูว่าเขาอะไปต่อไม่ได้เพราะอะไรนะคะ ผลก็คือเพราะโครโมโซมของเขาเอง มันเสียใจนะทุกคน มันเสียใจมาก เพราะเราก็คาดหวังเนาะ แล้วเราก็แบบแพลนว่าเออเราอยากแบบมีสองคนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าความเสียใจนั้นน่ะ มันไม่สามารถที่จะแบบเสียใจไปเรื่อยๆได้ เพราะเราก็ยังมีลูกคนโตที่เราต้องดูแล เราต้องเอาความใส่ใจให้เขา เรายังต้องเป็นรอยยิ้มให้เขา เรายังต้องเข้มแข็งที่จะเลี้ยงดูเขา เพราะว่าฝ้ายเองเลี้ยงลูกเองค่ะ ไม่ได้มีพี่เลี้ยงเนาะ ก็ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงก็คืออยู่กับลูกเลย ช่วงเวลาที่ฝ้ายแท้งในช่วงท้องที่สองถึงท้องที่ห้านั่นนะคะ สี่ครั้ง ก็จะอยู่ที่สัปดาห์ที่เจ็ดถึงเก้า วีคที่เจ็ดถึงเก้าเนี่ยเป็นวีคที่แบบเรารู้สึกว่าเราลุ้นมากเลย เพราะว่าแบบเขาจะไปต่อหรือเขาจะไม่ไปต่อ มันคือค่อนข้างที่จะเป็นตรงนั้นซะ ซะเกือบทุกครั้งนะคะ ซึ่งฝ้ายเคยถามคุณหมอถึงสาเหตุนะ คุณหมอก็บอกว่า เอ่อ คุณพ่อเนี่ย ตัวคุณพ่อเนี่ย เนื่องจากมันติดค่อนข้างที่จะเกือบทุกครั้งเนี่ย เขาปกติดี ซึ่งเราเอาตัวอ่อนออกมาค่ะ ตัวอ่อนที่เขาแบบหัวใจไม่เต้นแล้วนั่นแหละ เอาไปส่งตรวจที่ต่างประเทศนะคะ ผลออกมาก็คือโครโมโซมคู่ที่แปดของน้องเนี่ยเกินมา แล้วเราก็เลยตรวจละเอียดในเลือดของแม่ ซึ่งปกติดีไม่มีอะไรนะคะ ก็ทำให้เรารู้สึกว่า อืม ก็ธรรมชาติอะคัดกรองจริงๆ แล้วก็มันน่าจะเป็นที่ไข่ของเราที่มันมาตอนที่อายุเยอะ แล้วคุณหมอก็บอกว่าเออมันแรนดอมนะ มันแบบมันก็ต้องลุ้นเอาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ในช่วงนั้นเนี่ยอายุอยู่ที่ประมาณ สามสิบแปด สามสิบเก้า อะ เข้าใจจริงๆว่าไข่ของคนอายุเท่านี้ แล้วเราเลี้ยงลูกเองด้วยเนาะ อาจจะมีความนอนน้อยพักผ่อนน้อยอะไรเงี้ยค่ะ ก็อาจจะทำให้ไข่ไม่สมบูรณ์เต็มที่ไม่แข็งแรงอะไรอย่างงี้นะคะ ก็เป็นกระบวนการทางธรรมชาติที่ถ้าเราอยากจะแบบเอาชัวร์จริงๆ ก็ควรจะต้องเป็นวิธีทางวิทยาศาสตร์ก็คือจะดีที่สุดนะคะ ปรึกษาสามีค่ะว่าเออเราจะแบบมัน มันไม่อยากลุ้นอีกแล้วอะคือถ้าจะมีอีกอะก็ขอวิธีทางวิทยาศาสตร์เท่านั้น เราปล่อยธรรมชาติอีกอะก็จะติดอีกแน่เลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยคุยกันว่าถ้าอย่างนั้นนะเราควรจะต้องไปคัดไข่คัดตัวอ่อนนะ จนแบบความเสียใจมันก็จางลงไปแล้วแหละ ก็ลองธรรมชาติอีกครั้งหนึ่ง แล้วน้องก็ติดจริงๆค่ะทุกคน พอเฟ่ตรวจเจอว่าแบบ เออ ขึ้นสองขีด ตื่นเต้น กังวล ยังไม่กล้าไปหาหมอ กลัว กลัวว่าแบบ เนื่องจากตอนที่ตรวจเจอค่ะ มันจะเป็นตอนที่ เอ่อ ตอนนั้นประมาณ ห้าถึงหก สัปดาห์อะไรเงี้ย ที่เราแบบรู้ตัวแล้วว่า เออ น้องมานะ อะไรเงี้ย ยังไม่กล้าไปหาคุณหมอ แล้วก็ ยังแบบนิ่งๆอยู่ ผ่านไป สี่ห้า วัน เอาอีกแล้ว น้ำตาลปืดๆ ติดอยู่ที่กางเกงอีกแล้ว คือมัน ความกังวลมัน มันดับเบิล มันแบบ มันรู้สึกว่า เฮ้ย มันซ้ำอีกแล้วเหรอ มัน ไม่อยากหลับแล้วอะไรเงี้ยค่ะ อืม ก็บอกสามีเนาะ ก็เลยตัดสินใจกันว่า โอเค งั้นเราต้องรีบไปหาคุณหมอกันเลย เพราะว่ามันเป็นเรื่องเร่งด่วนที่เราแบบ มันต้อง มันต้องกล้าที่จะเผชิญหน้าแล้วแหละอะไรเงี้ยค่ะ พอเราไปหาคุณหมอนะคะ ก็ตรวจค่ะ ตรวจก็เห็นว่า เห็นน้อง ได้ยินเสียงหัวใจ มีถุงตั้งครรภ์ ตำแหน่งโอเค แม่สบายใจมาก ก็เลยถามคุณหมอว่า แล้วที่มันมีไอ้ปื้ดๆน้ำตาลน้ำตาลเนี่ย คือมันยังไงนะคะ คุณหมอบอกว่ามันอาจจะเป็นแค่เลือดเก่า เพราะว่าสีมันเข้มนะ คุณแม่สีมันเป็นน้ำตาลเข้ม เพราะฉะนั้นเนี่ย อย่าเพิ่งกังวล คุณหมอก็เลยฉีดยากันแท้งให้นะคะ แล้วก็ได้ยากลับมากิน โห ทุกคน นัดครั้งต่อไปคืออีกสองอาทิตย์ ซึ่งมันก็ปกติแหละ ส่วนใหญ่คุณหมอก็จะนัดแบบอีกสองอาทิตย์ เราก็ต้องสังเกตตัวเองดีๆ กลับมาอยู่บ้านกินยาด้วยความรู้สึกแบบสองอาทิตย์เหมือนสองเดือนน่ะ คือครั้งแรกที่ไปอ่ะ มันสบายใจตรงที่ว่าครั้งที่ผ่านมาที่เคยแท้งไปอะค่ะ ไซส์น้องกับอายุครรภ์อ่ะ มันจะ diff กันอยู่ประมาณหนึ่ง week ก็คือสมมติว่าไปตอนหก week คุณหมอก็บอกเอ้ยไซส์น้องมันเป็นห้า week แต่ครั้งเนี้ยพอไปแล้วปุ๊บเนี่ย ปรากฏว่าไซส์เขาเท่าเท่าสัปดาห์ที่เขาควรจะเป็นนะคะ ความยาวตัวเขาไซส์ปกติหัวใจเต้นปกติ มันก็ทำให้เราสบายใจแล้วก็แบบลดความกังวลไปได้มากๆเลย เวลาผ่านไปสองอาทิตย์ค่ะ จากสองอาทิตย์เหมือนสองเดือนไปหาคุณหมอครั้งนั้นยาวนานมากค่ะ รอบที่หลังจากนั้นก็คือจะประมาณแปด week เนาะแปด week ก็คือเอ่อเห็นถุงอาหารแล้ว ไซส์ดี หัวใจเต้นดี เลือดหายไปแล้ว มนุษย์แม่ดีใจกับการที่เลือดหายมาก เราก็ดูแลตัวเองอย่างดีนะ แบบว่ากินวิตามิน คุณหมอก็ให้วิตามินมาหลายๆตัวนะคะ ก็กินตามที่คุณหมอให้กินนะ แล้วก็ วันที่ฝ้ายประกาศบอกอะคือวันที่ สิบสอง วีคพอดี ซึ่งเป็นวันที่เรารอให้ผลนิปอะออก เราลุ้นกับผลนิปมาก เพราะว่ามันจะเป็นการ confirm ว่าลูกในท้องของเราแบบสมบูรณ์ แข็งแรง ไม่มีโรคอะไร โครโมโซมครบ ทุกอย่างเรียบร้อยดี สมบูรณ์ อยากจะบอกทุกคนว่าคนที่แบบพยายามมีธรรมชาติมา แต่ว่ามันไม่ได้สักที อยากจะเป็นกำลังใจให้ค่ะ ว่าอย่าเพิ่งหมดหวังนะ ฝ้ายอยากจะเป็นอีกหนึ่งกำลังใจให้กับคุณแม่คุณพ่อที่พยายามจะมีน้องนะคะ คนที่อาจจะเคยแท้งเคยเฟลมาหลายๆครั้งอ่ะ ก็วันหนึ่งน้องก็อาจจะมาได้นะ ตอนนี้ฝ้ายก็ตั้งครรภ์ได้ หกเดือนแล้ว ยี่สิบสี่ สัปดาห์แล้วนะคะ มาอัดคลิปเนี่ยก็คือ หกเดือนไปเจอคุณหมอมาล่าสุดก็คือโอเค น้องสมบูรณ์ ดิ้นเก่งมากทุกคน โอเค เนี่ยวันนี้ก็อัปเดตแค่นี้ก่อนนะ ก็แค่อยากจะมาเป็นกำลังใจนะคะ ให้กับทุกๆคนที่กำลังพยายามอยากจะมีลูกนะคะ อย่าเพิ่งท้อนะแม่ๆ ฝ้ายเองก็เคยผ่านการเฟลมา เฟลมาเยอะมาก ก็อยากมาส่งกำลังใจให้ทุกคน แล้วก็อยากให้ทุกคนนะคะ ส่งกำลังใจให้เราด้วยนะคะ ก็ขอให้ตัวเล็กในท้องของฝ้ายแข็งแรงปลอดภัย แล้วก็อีกไม่กี่เดือน ก็จะได้เห็นหน้าน้องกันแล้วค่ะ ขอบคุณทุกคนที่ฟังมาถึงตอนนี้นะคะ บ๊ายบายค่ะ